มองเห็นไกลๆเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูงค่ะ
บ้านดอนยุงมีแม่ปิดมาด้วย
นำโดยคุณครูอังคณาแสงสุขนะคะหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะพร้อมด้วยคณะครูและท่านผู้ปกครองนะคะด้านหลังนะคะวันนี้
นะครับเดินมาแล้วครับเจ้ากระต่ายตัวน้อยนะครับน่ารักเชียวนะครับวันนี้นะครับได้พาลูกๆนะครับทัพนักกีฬานะครับเข้ามายังบริเวณสนามการแข่งขันของเทศบาลตำบลขำใหญ่บ้านน้องไผ่เรานะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็คงจะเห็นความน่ารักของบุตรหลานของเรานะครับหลังจากที่เราเดินขบวนพาเหรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็จะได้ร่วม ชมความสามารถในด้านของ
เดินลูกเดิน
กีฬานะครับทั้งของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับแล้วก็ของลูกๆระดับประถมนะครับ
วันนี้นะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูงนะคะมาในชุดขบวนรณรงค์ช่วยกัน แยกช่วยกันลดหมดปัญหาขยะนะคะ มีจำนวนครูและบุคลากร10 คนด้วยกันนะคะรวมไปถึงนักเรียนนักกีฬาและผู้ปกครองจำนวน30 คนค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเป็นทัพนักกีฬานะครับจาก โรงเรียนอนุบาลบ้านหนองว่านะครับเดินเข้ามาในสนามแล้วนะครับตามต่อด้วยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับบ้านหนองว่านะครับ
ค่ะถัดจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูงนะคะก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหัวคำค่ะ สีประจำโรงเรียนสีเขียวเหลืองนะคะหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคุณครูเยาวรัตน์บุญยังค่ะขอต้อนรับทุกสถานศึกษานะคะ ถัดมานะคะจะเป็น โรงเรียนอนุบาล